กราบสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะ สวัสดี EP ที่ 265 ค่ะ ประจำเย็นวันอังคารที่ 29 เดือนเมษายน พศ 2568 ค่ะ วันนี้น้องสุภามีพระเครื่องพระบ้านทั่วไปเก่าๆสวยๆมาให้พี่ๆได้รับชมกัน 1 ชุดนะคะ 1 ชุดวันนี้มี 20 รายการแบ่งปันพี่ๆที่ 200 บาทจ้ะ 1 องค์ 200 บาท 2 องค์ 300 บาทนะคะ ถ้าพี่ๆท่านไหนชอบสนใจรายการไหน ก็สามารถโทรทักไลน์เข้ามาหาน้องสุภาได้ที่เบอร์ 084 ค่ะ 7211933 ย้ำเบอร์กันอีกทีนะคะพี่ๆ 084 ค่ะ 7211933 น้องสุภามีบริการส่งฟรี แล้วก็มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ ก่อนรับชมคลิปฝากพี่ๆกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องสุภากันด้วยนะคะ จ้ะวันนี้เรามาเริ่มรายการที่ 1 กันเลยนะคะ รายการที่ 1 ของเย็นวันอังคารค่ะ เป็นหลวงปู่ทวดพรหมวิหาร 4 นะคะ ด้านหลังพระครูธรรมพลาธรค่ะ ปี 2553 จ้ะ รายการที่ 1 นะคะ ต่อไปเป็นรายการที่ 2 จ้ะ รายการที่ 2 หลวงปู่หลิววัดไร่แตงทองนะคะ ปู่หลิววัดไร่แตงทองจ้ะ รายการที่ 2 ค่ะพี่ๆขา ต่อไปรายการที่ 3 ค่ะ รายการที่ 3 เป็นสมเด็จเก่าจ้ะ เก่าสวยค่ะพี่ๆรายการที่ 3 นะคะ ต่อไปเป็นรายการที่ 4 ค่ะ รายการที่ 4 พระลีลาเม็ดขนุนนะคะ ต่อไปรายการที่ 5 จ้ะ รายการที่ 5 เสมาหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกค่ะ เสมาพ่อจงวัดหน้าต่างนอก ด้านหลังเป็นสิงห์นะคะพี่ขา รายการที่ 5 จ้ะ เสมาพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะคะ ต่อไปรายการที่ 6 ค่ะ รายการที่ 6 หลวงปู่สวงวัดไพรพัฒนาค่ะ รุ่น 1 เทวดาเล่นดินจ้ะ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้เลยนะคะพี่ขา หลวงปู่สวงรายการที่ 6 ค่ะ ต่อไปเป็นรายการที่ 7 จ้ะ รายการที่ 7 หลวงพ่อวัดบ้านแหลมค่ะ รายการที่ 7 นะคะ หลวงพ่อวัดบ้านแหลมจ้ะ ต่อไปเป็นรายการที่8ค่ะ รายการที่8เป็นพระซุ้มกอค่ะ ซุ้มกอนะคะ ซุ้มกอพิมพ์ก้นหอยนะคะพี่ค่ะรายการที่8จ้ะ ต่อไปเป็นรายการที่9ค่ะ รายการที่9หลวงพ่อมุมวัดเยอเหนือค่ะ วัดปราสาทเยอเหนือค่ะพี่ขา ปี2517นะคะ หลวงพ่อมุมรายการที่9จ้ะ วัดปราสาทเยอเหนือค่ะ ปี2517จ้ะ ต่อไปรายการที่10ค่ะ10เป็นเหรียญปราบฮ่อ เหรียญปราบฮ่อเสด็จพ่อร5นะคะ รศ123จ้ะ ด้านหลังเป็นช้างนะคะ เหรียญปราบฮ่อเสด็จพ่อร5จ้ะรายการที่10ค่ะพี่ๆขา ต่อไปรายการที่11ค่ะ11เป็นหลวงพ่อจาดวัดบางกระเบานะคะ ต่อไปรายการที่12ค่ะ12เซียนแปะลงสีวัดศาลเจ้าค่ะ เซียนแปะลงสีปี2519นะคะ รายการที่12จ้ะ200 บาทค่ะพี่ค่ะต่อไปรายการที่13ค่ะ13เป็นพระซุ้มกอค่ะ ซุ้มกอรายการที่13นะคะ ต่อไปรายการที่14จ้ะ14เป็นสมเด็จเกศชโยค่ะ สมเด็จวัดเกศชโยจ้ะ รายการที่14ค่ะพี่ขา200 บาทจ้ะต่อไปรายการที่15ค่ะ15เสมาพุทธซ้อนหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่จ้ะ เสมาพุทธซ้อนหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่นะคะ รายการที่ 15จ้ะ200 บาทค่ะ 1 องค์ 200 บาท 2 องค์ 300 บาทนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่ 16 ค่ะ 16 พ่อท่านคล้ายวัดสวนขันค่ะ รุ่น 1 ค่ะพี่ขา ด้านหลังเป็นยันแบบนี้เลยนะคะ พ่อท่านคล้ายวัดสวนขันรุ่น 1จ้ะ ต่อไปรายการที่ 17 ค่ะ 17 เป็นพระสี่เหลี่ยมประภามณฑลหลวงปู่สุข วัดปากคลองมะขามเฒ่าค่ะ ด้านหลังมีรอยจานนะคะพี่ๆขา ด้านหลังมีรอยจานจ้ะ รายการที่ 17 ค่ะ ต่อไปเป็นรายการที่ 18 จ้ะ 18 พระพุทธชินราชนะคะ ด้านหลังจะเขียนว่าที่ระลึกที่ได้มานมัสการเมืองพิษณุโลกนะคะ ชินราชรายการที่ 18 จ้ะ ต่อไปเป็นรายการที่ 19 ค่ะ 19 หลวงปู่ทวดค่ะ หลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะคะ พี่ขารายการที่ 19 จ้ะ ต่อไปรายการที่ 20 ค่ะ 20 รายการสุดท้ายของวันนี้นะคะ เป็นพระขุนแผนขี่หงส์พายค่ะ พระขุนแผนขี่หงส์พายนะคะ รายการที่ 20 ค่ะ รายการสุดท้ายของเย็นวันอังคารนะคะ จ้ะ 200 บาทเช่นกันค่ะพี่ขา ครบแล้วทั้ง 20 รายการนะคะพี่ๆ ถ้าพี่ๆท่านไหนชอบสนใจรายการไหนสามารถโทรทักไลน์เข้ามาขอรูปภาพเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ 084 ค่ะ 7211933 ย้ำเบอร์กันอีกทีนะคะพี่ๆ 084 ค่ะ 7211933 สำหรับเย็นนี้ สวัสดีค่ะ